สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 15 มิถุนายน 2565 นะคะ วันนี้จะพามาชมพัฒนาการของกระเจียวอุษาลำภูนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูนะคะ เมล็ดอุษาที่เกิดจากการเพาะเมล็ดในปีนี้นะคะ อันนี้คือกระบะที่เราเพาะอุษาจากเมล็ดในปีนี้ หลังจากเพาะเมล็ดแล้วเราก็ นะคะ เอามาจิ้มใส่กระถาง ปลูกนะคะ แยกไว้ก็จะได้ต้นขนาดนี้นะคะ นี่ก็คือที่ปลูกในปีนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือ เป็น เมล็ดที่เพาะเมื่อปีที่แล้วก็จะต้นประมาณนี้ ส่วนอีกกระถางต่อมานะคะ กระถางต่อมานี่ก็คือ 3 ปีก็จะได้ต้นและไซส์ ประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้เลยนะคะ ส่วนนี้เลย ต้นนี้นะคะ ก็น่าจะอายุ 10 ปีขึ้นนะคะ จาก ดูลักษณะของต้นแล้วก็หัวนะคะ อันนี้เพิ่งได้ 4 ใบนะคะ ส่วนใบของเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ส่วน ตรงนี้นะคะ ส่วนกระถางนี้ก็คือกระถางที่ ถ้าเกิดว่า อุษาเนี่ยจริงๆแล้ว 3 ปีเนี่ยก็จะออกดอก ดอกของอุษาดอกแรกก็จะประมาณนี้เองนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนต้นนี้ต้นตัวอย่างต้นนี้นะคะ คือต้นอุษาที่เกิดจากการ ผ่าหัวนะคะ ผ่าหัวลำต้นเขาก็จะเล็กลงออกดอก แต่ดอกเขาก็จะเริ่มต้นเหมือนที่เพิ่งจะออกดอกก็คือเหมือนตอนอายุหัวของ3 ปีนะคะ ส่วนกระถางนี้ตรงต้นนี้ก็คือดอกที่ เกิดจากอายุอย่างน้อยนะคะ หัวนี่5 ปีขึ้นนะคะ ดอกเขาก็จะสวยแบบนี้นะคะ ส่วนอีกนะคะ ตรงกระถาง ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ คือเป็นกระถางที่ กำลังจะ แทงดอกนะคะ สังเกตว่าเราจะมองเห็นตรงนี้เลยค่ะ ตรงโคนต้นนะเขานะคะ จะสามารถมองเห็นเลยว่าเนี่ย ดอกเขากำลังจะแทงออกมาแล้วนะ ส่วนต้นเนี่ยน่าจะ8 ปีขึ้นของขนาดหัวของเขานะคะ แล้วก็สำหรับดอกนะคะที่ ออกเมื่อตอน เดือนพฤษภาคมนะคะ ปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ ปีของปีนี้ก็คือดอกนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นในแปลงนะคะเขาก็จะมีความสวยสีเขาก็ยังอยู่นะคะ ความสวยงามเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยก็คือต้นนี้นะคะ ความสวยงามของเขาก็ยังมีอยู่นะคะ เนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้คือแสงช่วงเที่ยงนะคะ แสงของเขา ดอกของเขาก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะ แดงสดนะคะ ดอกใหญ่นะคะ จะมีดอกใหญ่ขนาดของดอกเขาก็ เทียบได้เท่ากับโค้ก 1.25 ลิตรได้นะคะ เนี่ยเราก็จะเทียบก็จะมีขวดเนี่ยประมาณนี้นะคะ เทียบได้ก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่องของหัวนะคะ ที่ว่าที่มีผลกับดอกนะคะ นี่ก็คือ อายุ นะคะ นี่คืออายุ2ปี นะคะ คือหัวอายุ2ปีนะคะ เราขุดออกมาจากที่เราทำสถิติแล้วก็เก็บเป็นบันทึกเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือ หัว3ปีนะคะ ส่วนของปีเดียวเนี่ย หัวของเขาเนี่ยก็จะเท่ากับ หัวไม้ขีดเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้โตอะไร ส่วน ที่ต้นใหญ่ๆ ก็คือหัวก็จะขนาดนี้นะคะ หัวเขาจะขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นคู่เพราะว่าเป็นหน่อของเขา ที่จะออกดอก คือต้นนี้ถ้าเราปลูกลงกระถางเนี่ยจะได้ชมดอก2ดอก คือพอต้นนี้ออกดอกเสร็จนะคะ ต้นนี้ก็จะออกตามนะคะ ในช่วงของปีนี้เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ จะแทงหน่อให้เห็นดอกเหมือนกัน นี่ก็อายุเยอะ อย่างน้อยก็ น่าจะ8ปีขึ้นไปนะคะ ส่วนพวก หัวที่เนี่ยก็คือจะเล็กๆประมาณนี้เองนะคะ หัวเล็กๆ แต่เขาจะพัฒนาการของเขาแต่ละปีก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนการแทงหน่อของเขาเนี่ยค่ะ เขาก็จะแทงหน่อ ในสภาพที่สามารถแทงได้หมดนะคะ อย่าง ที่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะขึ้นมานะคะ เป็น หน่อขึ้นมาจากหัวนะคะ เนี่ยก็จะมีนะคะ นี่คืออย่างนี้ อันนี้ก็เราก็สามารถที่จะเทียบขนาดหัวได้นะคะ เทียบขนาดหัว เทียบขนาดอายุของเขาได้ ที่ว่า พวกนี้จะมีผลต่อดอกนะคะ ส่วนบางคนก็จะสงสัยว่าไอ้รากตรงเนี้ยคืออะไร อันนี้คือตุ้มอาหารของเขานะคะ คือตุ้มอาหารที่สำหรับเลี้ยงหัวแล้วก็ต้นเขา ไม่สามารถที่จะไปแบ่งนะคะ ไม่สามารถที่จะไปแบ่งเป็นหัวใหม่ได้นะคะ ในตรงเนี้ย คือเป็นแค่อาหารเท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่หัวพันธุ์นะคะ แต่เราสามารถแบ่งตรงนี้ได้นะคะ ส่วนเรื่องของการแบ่งหัวของอุษาเนี่ย เราก็จะเสนอนะคะ อยู่ใน คลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้เราแค่เทียบให้ดูนะคะ ว่าพัฒนาการของเขาว่าทำไมอุษาเนี่ยถึงมีความ แตกต่างของเรื่องราคา เรื่องราคาคืออายุที่ปลูก เพราะว่าอย่างอุษาเนี่ยนะคะ ใช้เวลาจากเม็ด3ปีถึงจะออกดอก แล้วดอกที่เกิดจาก3ปีก็จะมีขนาดเล็กนะคะ เล็ก เพียงเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าที่ดอกใหญ่ๆก็คืออย่างน้อยก็คือใช้เวลาเลี้ยงประมาณ5ปีขึ้นไป ถึงจะได้เห็นดอกหรือจะได้ชมดอกสวยๆ แล้วก็มีไว้ในครอบครองนะคะ ก็คือต้องมีใจรักศรัทธาแล้วก็ มีความชอบ นะคะ อุษาโดยเฉพาะนะคะ ในคลิปหน้าก็จะพูดถึงเรื่องของการผ่าหัวให้ชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็จะนำเสนอในคลิปหน้าต่อไป แล้วก็เมื่อไหร่ที่อุษาออกดอกเรื่อยๆนะคะเราก็จะนำเสนอให้ชม ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ